สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวของที่เข้ามาใหม่วันนี้นะคะ ก็มีมาเยอะมากๆเลยนะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียงให้นะคะ ค่ะชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกปังแผ่นแบบนี้นะ
เขาได้รับกรรมที่เขาก่อแล้ว ถ้าเราไปทำร้ายเขาอีกก็เท่ากับว่า
นี่นะคะ ก็ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นปังแผ่นดิสนีย์แบบเล็กนะ มันเรียกว่าปังแผ่นดิสนีย์มินินะคะ นิ่มนะ ก็จะมีแบบนี้ สติช กรอก มิกกี้ เป็ด แล้วก็มิกกี้อีกอันนะคะ นิ่มทุกอันละนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวก ตัวการ์ตูนนะที่มีแพ็กเกจก็มันจะมีหลายตัวนะคะ ก็ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราจะมาดูกันนะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น คูมะแบบนี้ คูมะใน ตัวนะ มันจะเป็น แกะ น่าจะเป็นแกะคูมะนะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแท็กแบบนี้ สายยืดได้ด้วยนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมานะคะ ก็จะเป็นคูมะตัวตัวแบบนี้ นะคะ สายยืดได้เหมือนกัน นะคะ อันนี้จะเป็นตัวคูมะเพียวๆเลยนะ เสียมตานิ่มเหมือนกัน นิ่มมากๆแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคูมะตัวตัวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสีขาวนะ จะบอกว่านิ่มทุกตัวเลย ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทรินะ อันนี้จะไม่มีแท็กนะคะ สายยืดได้เหมือนกัน จะเป็นโทริแบบนี้ น่ารัก อันเนี้ย อันเนี้ยขนาดเล็กกว่าตัวอื่นนะคะ ตัวอื่นก็ขนาดประมาณนี้ แต่ตัวนี้ขนาดเท่านี้นะคะ แต่ตัวนี้คือมันจะนิ่มกว่ามากๆ มากๆเลยนะคะ แล้วก็แอบสโลว์แล้วก็น่ารัก แล้วว่าน่ารักที่สุดเลยอะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่ามันขนาดเล็กกว่าอันอื่น น่ารักมากๆเลยจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มีสี่ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น พวกยืด ก็จะมีข้าวโพดยืด แล้วก็แครอทยืดนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กกว่าพวกแบบนี้นะ ดูนะคะ ไซส์เล็ก ก็อันนี้จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ส่วนอันนี้จะมีสองชิ้น นะคะ ก็ นี่นะ เราจะเอาตัวทดลองมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสียงเสียงบีบนี่ ฟินมากๆเลย แล้วก็ยืดได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมินิ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกล้วยยืดกับไส้กรอกยืดนะ ก็ประมาณเดียวกันเลยค่ะ น่ารักนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมินเนี่ยน อันนี้เราเซลล์แล้วนะ เพราะว่า เมื่อก่อนมันราคาสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราลดเหลือสองร้อยนะคะ เพราะว่าตรงตามันมีตำหนินะ นี่ นี่นะคะ โอเคค่ะ สโลว์เหมือนเดิม มีแท็กด้วยนะคะ แต่ลดเหลือชิ้นละสองร้อยบาทเท่านั้น ต่อมานะคะจะเป็นครีมพับนะคะ ครีมพับโทรินะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นแท็กแบบนี้นะคะ มีสองชิ้นค่ะ ชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาท เซลล์นะเมื่อก่อนสามร้อยค่ะ
ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลยนะ
ต่อมานะคะ จะเป็นหัวมัสคอตนะคะก็จะมีเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ
เหรอ ไอ้งี้โน้ตเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ก็อันนี้น่าจะเป็นผู้ชายอันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ
นี่อยู่ที่ไหนไม่เป็นไร เพราะไอ้ตัวตามมันไม่ถูกเราไม่ซีเรียสเราซีเรียสแค่ไอ้แค่
แล้วก็ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีลายเส้นข้างหลังด้วยจะเป็น ดิสนีย์นะ Made in China นะคะ ก็ราคาชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน อันนี้ชิ้นใหญ่นะบางคนคิดว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เนี่ยใหญ่ ใหญ่เท่ากำมือเลยนะ แพ็กเกจน่ารักมาก ราคาชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ แต่จะบอกว่าอันนี้มันน่าจะเลิก โรงงานเขาน่าจะเลิกผลิตแล้วนะ ก็รีบๆซื้อกันไปนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคาปิรองเท้านะคะ ก็นี่จะมีเป็นนี้ อันนี้จะเป็นแท็ก นะคะ ก็จะมีสีนี้ แล้วก็สีนี้ สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ นิ่มสโลว์มากเลยนะ โอ้โห นี่นะคะ อืม สโลว์นะคะ ชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปังปอนคิตตี้ค่ะ ก็จะมีสองสีนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวจะมาดูความสโลว์นะคะ นี่ค่ะ นิ่มสโลว์มาก มีหลายชิ้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อเบโต้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นค่ะ ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน นิ่มสโลว์นะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวคาบิแบบนี้นะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่มสโลว์ แท็กค่ะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพนเค้กคูมาค่ะ ก็จะมีสองสีแบบนี้เลย นะคะ ก็จะมีหลายชิ้นนะคะ สีละสองชิ้นค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ น่ารักมาก สโลว์นะ นิ่มสโลว์ สโลนิดๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปังปอนคาบินะ อันนี้ ก็ออกมาได้ไม่นานเองนะคะ ก็จะเป็นแท็กแบบนี้ นิ่มมากนะคะ สโลมากเลยนะ รีบซื้อไปสะสมนะคะ ขนาดใหญ่ กำมือไม่มิดแล้วกันนะคะ ก็ราคาชิ้นละสามร้อยบาท มีทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคูมะนะ เป็นโมเดลคูมะนะคะ ก็ราคาชิ้นละ สี่ร้อยบาทนะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นของที่เอามาทั้งหมดในวันนี้นะคะ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์ komonwan สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ K O M O N W A N สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ ก็อันนี้ไม่ได้รับจองนะคะ ก่อนสั่งก็ดูก่อนว่าพอไหม แล้วก็ถามผู้ปกครองก่อนทักมานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ